แยมผลไม้โฮมเมดเกรดพรีเมียมทำจากผลไม้ที่มีคุณภาพ หอมอร่อยตามสูตรดั้งเดิม แยมบ้านไม้หอมเกิดจากความตั้งใจที่อยากจะนำผลไม้ท้องถิ่นของทางเหนือ มาแปรรูปเป็นแยมรสชาติต่างๆ ตามสูตรดั้งเดิมของคุณย่าที่ส่งต่อสู่รุ่นหลาน คงเอกลักษณ์ความเข้มข้นของเนื้อผลไม้ และความหอมตามแบบธรรมชาติ ปราศจากการแต่งสีและกลิ่น ไม่ใช้วัตถุกันเสีย แยมผลไม้บ้านไม้หอมมี 6 รสหลักได้แก่ แยมสตรอเบอรี่ แยมลิ้นจี่ แยมมัลเบอรี่ แยมสับปะรด แยมพลัม และแยมสามสหายล้านนา นอกจากนั้นจะมีแยมผลไม้ชนิดอื่นๆ ตามฤดูกาลของผลไม้ ด้วยรสชาติของแยมที่หอมสดใหม่ แทบทุกคนที่ได้ลิ้มลองต่างต้องติดใจในความอร่อยแน่นอน สามารถหาซื้อได้แล้ววันนี้ที่ TOP Market ทุกสาขา แยมบ้านไม้หอม แยมผลไม้เมืองเหนือ สดจากฟาร์มเสิร์ฟถึงโต๊ะ